ตอนนี้สหรัฐอเมริกาและหลายประเทศนะครับกำลังให้ความสนใจและดูจะวุ่นวายมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของ UFO ทั้งข่าวลวงและข่าวจริงนะครับ รวมทั้งข่าวที่ NASA ค้นพบยานบินที่กำลังพุ่งมายังโลกครับเรามาอัปเดตเรื่องนี้กันที่ theohm นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่สหรัฐอเมริกาได้เกิดความวุ่นวายมากนะครับทุกคน เพราะว่าข่าวเรื่องของการปรากฏนะเรื่องของยานบิน เรื่องของวัตถุลึกลับนะครับในหลาย ๆ เมืองหลาย ๆ รัฐของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาว่ากันว่าเนี่ยทางการเนี่ยปกปิดข่าวมันแบบโหสุดๆไปเลยนะครับรวมทั้งข่าวที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมในปีนี้นะฮะที่ไมอามี่นั่นเอง ที่มีการบันทึกว่าชายคนหนึ่ง เขาได้บันทึกภาพของเอเลี่ยนหรือต่างดาวนะครับที่ปรากฏขึ้นที่ไมอามี่นั่นเอง ซึ่งข่าวนี้ปรากฏว่าได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่ง ผู้คนบนโลกออนไลน์ของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเอาเรื่องนี้กลับมาพูดอีกครับว่าข่าวนั้นเป็นยังไง มันตกลงเป็นยังไง แล้วคนที่ถ่ายได้เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งถ่ายรูปนี้ไว้ได้ด้วยทุกคนนะครับ และที่สำคัญก็คือช่วงนี้ในหลาย ๆ รัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นวอชิงตันดีซีหรือจะเป็นหลาย ๆ รัฐของอเมริกาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเนี่ยมันมีวัตถุลึกลับที่บินอยู่เหนือน่านฟ้านะครับบางที่เนี่ยก็ประมาณว่ามีการลงจอดบางที่เนี่ยว่าเพราะว่ามีการระเบิดด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็ไม่มีข่าวที่เป็นจริงออกมาเลยว่าข่าวนี้มันเป็นอย่างไรนะครับแต่อันนี้ต้องบอกทุกคนด้วยนะครับว่ามันมีอยู่2เรื่องนะครับที่ทางอเมริกาเองเนี่ยเขาก็มีการพูดเหมือนกันว่าสิ่งแรกเลยนี่ฮะมันเป็นเรื่องจริง สิ่งที่2คือทางการของสหรัฐเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะปกปิดเรื่องนี้แล้วสร้างเรื่อง fake ออกมาโดยเฉพาะฝ่ายปกครองโลกเองเนี่ยเขาจะสร้างเรื่องนี้ fake ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีบนโลกนี้ นั่นคือน้ำมือของต่างดาวนะนี่คือสร้างความเข้าใจผิด ซึ่งมันจะตรงข้ามกับฝ่าย Disclosure ฝ่าย Disclosure เองก็พูดคุยเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าอีกไม่นานแล้วนี่ฮะเราทุกคนเนี่ยจะได้รับการเรียกว่า ติดต่อจากฝ่ายต่างดาวแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีการปรากฏเกิดขึ้น รวมทั้งข่าวที่น่าสนใจช่วงนี้คือ NASA เองตรวจจับวัตถุเรียกว่ายานบินก็ได้นะครับที่กำลังพุ่งตรงมายังโลก โหเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อเมริกันชนเนี่ยคุยกันเยอะมากทุกคนนะ และก็เรื่องนี้เนี่ยเราว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆครับว่ายานบินนี้ตกลงมันเป็นอะไรฝ่าย Full Disclosure ก็รู้สึกว่าได้ตื่นเต้นเป็นพิเศษว่าเอ้ยหรือว่ามันใกล้ถึงวันเวลาที่จะ Full Disclosure มีการเปิดเผยเรื่องต่างดาวแล้ววันนี้เราติดตามนะครับว่ายานบินที่เขาตรวจจับได้เนี่ยมันคือยานบินอะไรและถ้าเกิดยานบินนี้เข้ามาใกล้โลกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคุณจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้คลิปที่เราคุยกันเรื่องของ NASA ตรวจจับสัญญาณบางอย่างได้เงียบไปแล้วนะครับแต่ว่าฝ่าย Full Disclosure หรือฝ่ายที่เขาสามารถติดต่อเรื่องจักรวาลนี้ได้นะเขาบอกเลยนะครับว่านั่นคือสัญญาณที่ยานแม่หรือยานนะครับที่มีจิตวิญญาณเนี่ยส่งมายังโลกแล้วเราเนี่ยได้ตรวจพบคลื่นความถี่นั้นที่เป็นว่าคลื่นความถี่หัวใจของยานอวกาศนั่นเอง เรื่องนี้น่าสนใจอยากให้ทุกคนติดตามนะแต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่ามันมี2เรื่องที่น่าระวังเลยครับเรื่องแรกนะครับฝ่ายปกครองโลกจะทำให้ต่างดาวเนี่ยดูแย่ในสายตาชาวโลกและพยายามที่จะสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับอย่างที่2ก็คือมันอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะครับที่เป็นการกระทำโดยฝีมือของมนุษย์นั่นเองครับส่วนฝ่าย Full Disclosure จะ Full Disclosure เมื่อไหร่ต้องดูว่ายานที่กำลังมาเนี่ยใช่ยานของต่างดาวที่จะมา Full Disclosure หรือเปล่าครับ เรื่องราวน่าสนุกแบบนี้ติดตามได้ที่theohmเลยครับ